รีวิวใช้งานจริงให้ดูโดยช่างอั๋นเซอร์วิสอำนาจเจริญครับ ถังปั๊มลมผุรั่วครับ มาหาวิธีซ่อมมันครับ สั่งเครื่องมือหัวแร้งขนาดใหญ่มาลองใช้วิธีการบัดกรีเอา มาดูกันครับว่าจะอยู่หรือไม่ครับ หัวแร้งตัวใหญ่ครับ ขนาดใช้ไฟ 220 โวลต์ 150 วัตต์ครับ มาดูกันครับว่าบัดกรีซ่อมถังลมโดยการบัดกรีด้วยหัวแร้งขนาดนี้จะอยู่ไหมครับ เสียบไฟครับ มาดูกันครับว่าจะร้อนเร็วไหม มีไฟแจ้งสถานะด้วยครับ เสียบไปไม่ถึง 20 วิครับ ความร้อนร้อนมาเลยครับ 30 วิแล้วครับ ช่วยให้ตะกั่วประสานกับเหล็กได้ดีครับ ร้อนเร็วนะครับ แต่ยังไม่ได้องศาได้แล้วครับ เมื่อเสียบแล้วใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครับ ร้อนจนตะกั่วละลายครับ ใช้ตัวใหญ่เหมาะกับเวลาเราใช้ตะกั่วแท่งนะครับ พอดีไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ไม่ได้เอามา ไม่มีตะกั่วแท่งครับ ละลายติดเร็วมากเลยครับ ละลายตะกั่วได้เร็วมากครับ แตะปุ๊บละลายปั๊บเลยครับ ด้วยวัตต์ที่สูงของเขานะครับ มีให้เลือก 3 ขนาดนะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ไว้ครับว่ากี่วัตต์ อยู่แล้วครับ แนะนำเลยครับ หัวแร้งขนาด 150 วัตต์ มีให้เลือก ยี่ห้อ รับประกันเลยครับว่าใช้ดีจริงครับ รุ่น MC 490 ครับ มี 3 ขนาด รุ่นนี้ 150 วัตต์ ใหญ่ ไฟแรง เหมาะกับงานหนักๆ รีบกดเลยครับ ในตะกร้าที่ผมปักหมุดไว้ ตรงปกแน่นอนครับ ของมันต้องมีครับ รีบกดเลยครับ ในตะกร้า